โดนแล้วครับพี่น้อง เทพครับย่านแบดเบิด นี่ไทยล่องเบิ้ง เทพจัดให้แล้วครับอีกแต้มหนึ่งนี่ ลงน้ำกันครับ ผมย่านแบดเบิดถ่าโดนหลายกลัวมันสิลง โอ้เจอลงมาแต่ไกลๆผมก็พูดผมเทพพูด โอ้ยเอาโทรศัพท์ถ่ายครับ กล้องหน้าสิแบดเบิดครับกล้อง เบิ่ง นอนอากลากอยู่ กล้องแบดเบิดคือ โอ้ย ครับเทพจัดให้ครับมันนี้ โอ้ เทพจัดให้ครับ โอ้ยได้ครับ เทียบยานครับเทียบยาน นี่ครับ โอ้ย กาบบัวมาที กาบใหญ่กาบทีครับ โอ้นก นกขาสีหมอนครับหมอนสุก กาบใหญ่ขนาดเลย น่าจะเป็นนกเสียงกา ผมก็แนมเบิ่งอยู่ ครับเทพ กับกล้องผม ผมยามมันแบดเบิดผมเลยถ่าย ถ่ายเบิ่ง ถ่ายเอาโทรศัพท์ถ่ายครับ นี่ นี่ครับ ไล่คำแล้วครับมันนี่ หาโมงไปละ อ่า คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วครับมันนี้ครับเทพจัดให้ครับเทพ นะครับ มันมันครับมันนี้มันคือเก่ามันช่วงค่ำครับ สวัสดีครับ พบกันไหมครับคลิปหน้าครับ